สวัสดีครับ ปอจากวิ่งไหนกันป่าไหนดีนะครับ วันนี้รองเท้าที่อยู่ข้างหน้าผม นั่นก็คือ ASICS นั่นเองครับ คู่นี้ ASICS GLIDERIDE ทู ครับ เป็นรองเท้าสาย support รองเท้าซีรีส์ Energy Saving ก็คือรองเท้าที่ ASICS เคลมว่าถ้าคุณใส่วิ่งแล้ว คุณก็จะประหยัดพลังงานในการวิ่ง ช่วยให้คุณเหนื่อยน้อยลง แล้วก็วิ่งได้ไกลขึ้น คู่นี้เป็นรุ่นที่สองนะครับ รุ่นแรกก็ออกมาเมื่อปีที่แล้วนะครับ คู่นี้มีการปรับเปลี่ยนโฉมรูปลักษณ์หน้าตาเป็นยังไง ผมไม่มีรุ่นที่หนึ่ง ก็เลยข้ามไปแล้วกัน มารุ่นที่สองเลย เอาสิ่งที่เราสัมผัสได้จากคู่นี้กันนะครับ มาเล่าสู่กันฟัง Highlight ของคู่นี้อย่างที่บอกครับ Guidesole Technology มันเป็นเทคโนโลยีที่ ASICS คิดค้นขึ้นมา ง่ายๆครับ คือทรงของรองเท้าเนี่ยมันเป็นม้าโยก ก็จะช่วยเพิ่มความลื่นไหลในการก้าววิ่งของเรา อันนี้คือหลักๆเลยที่เป็นหัวใจของเทคโนโลยีนี้ ก่อนหน้านี้เนี่ย ASICS เขาก็ทำพวกรองเท้าสาย support ถ้าเพื่อนๆคุ้นเคยกันดีนะครับ ทั้ง Nimbus Kayano คู่นี้ก็จะเป็นเรือธงมาอยู่แล้ว แล้วก็จะมีสาย speed นะครับ สาย speed อย่างพวก Tartar Sky Sensor นะครับ Salty Magic อย่างเงี้ยครับ เขาก็ใช้รุ่นเหล่านี้ทำการตลาดมาตลอดนะครับ แล้วก็มา support นักวิ่งแต่ระยะหลังมาเนี่ยก็ต้องเขาต้องหาอะไรใหม่ๆเข้ามา มันเลยเป็นที่มาของตัว Guidesole Technology นะครับ ที่สองก็คือตัวของโฟม midsole ครับ midsole คู่นี้ใช้ FlyteFoam Propel จริงๆ โฟมนี้ก็คือใช้ในทั้งตัว Nimbus ทั้ง Kayano นะครับ โฟมนี้ character คือนุ่ม firm แน่น สาม จุดหลักๆนะครับ นุ่ม firm แน่นนะครับ เด้งไม่มาก ถ้าอยากได้เด้งมากๆ มันต้องไปคู่นี้ฮะ มันต้องไป FlyteFoam Blast คู่นี้ Nova Blast นะครับ คู่นี้ก็จะนุ่มเด้งไปเลยนะ นอกจากตัว midsole นะครับที่ใช้โฟม FlyteFoam Propel แล้วเนี่ยนะครับ คู่นี้ก็จะมีตัวที่เป็น อี วี เอ Plate ที่อยู่ข้างใน นี่เขียวๆตรงนี้ ดั้งเดิมคือ Guidance ที่เขาใช้ Guidance Line เนี่ยนี่นะครับ คู่นี้ก็ใช้ อี วี เอ Plate นี้ก็คือเพิ่มเรื่องการรองรับแรงกระแทก เสริมความมั่นคงในการลงเท้าของเรานะครับ เพราะจริงๆ คู่นี้คือเขา target ชัดเจนฮะ สาย support เน้นวิ่งไกลนะ เพราะนั้นคู่นี้เหมาะกับใครผมบอกเลยว่าเน้นวิ่งไกล ต้องการการ support ที่ดีแล้วก็เพื่อจะไปพิชิตระยะ half ระยะมาราธอนนะครับ ก็นี่เป็นอีกจุดหนึ่งนะ ข้อที่สอง Highlight ของคู่นี้ ส่วนที่สาม upper ก็ทำมาจาก Mesh ผสมกับ knit นะครับ ชื่อมันเนี่ยเรียกว่า Monofilament Mesh ช่วยให้ระบายอากาศได้ดีเบานะครับ แล้วก็มีความกระชับเหมือน knit นะ เท่าที่ลองแล้วก็โอเค ใช้ได้ครับ ใช้ได้ดีทีเดียวสำหรับตัวบริเวณโครงด้านหลัง heel cup นี่ heel cup heel cup ก็จะแข็งแรงนะครับ เพราะเป็นรองเท้าสาย support เพราะนั้นเขาจะให้ความสำคัญกับเรื่องพวกนี้เยอะ heel cup ก็จะแข็งแรงนะครับ เวลาเราใส่ปุ๊บมันก็ล็อกข้อเท้าของเรานะครับ ช่วยให้ข้อเท้าเรากระชับ ลงเท้าข้อเท้าก็จะตั้งตรง นิ่งไม่โยกไปเยมานะคู่นี้เหมาะกับใครเมื่อกี้บอกไปแล้วนะนักวิ่งระยะไกล ซ้อมไกล ซ้อมยาวนะครับ เพราะว่า Guidesole Technology คือช่วยลดความเหนื่อยล้าในการวิ่งนะครับ มันช่วยให้เราวิ่งได้ง่ายขึ้น วิ่งได้ไหลขึ้น สบายขึ้นนะเมื่อเราลดความเหนื่อยล้าในการวิ่ง ลดการใช้กล้ามเนื้อนะครับ โอกาสเกิดตะคริวก็น้อยลงนะนะครับก็คู่นี้ก็เหมาะสำหรับนักวิ่งระยะไกล ซ้อมไกลโดยเฉพาะคู่นี้เนี่ยจริง ๆ แล้วเนี่ยนะครับ ถ้าคนที่เอ่อเป็นนักวิ่งที่วิ่งลงลงส้นเท้ามาตลอดนะครับ heel strike เนี่ยลงส้นเท้าแล้วก็ไป คู่นี้จะใส่แล้วสบาย แล้วก็ปรับตัวเพื่อจะใส่คู่นี้ได้ไม่ยาก ส่วนตัวผมใส่ผมเป็นคนวิ่งลงกลางเท้าไปถึงหน้าเท้า พอมาใส่คู่นี้ก็จะปรับตัวนิดหน่อย จะค่อนข้างยากนิดนึงตอนที่จะลงตอนที่จะใส่วิ่งอะครับ เราจะรู้สึกแปลกๆ เพราะว่าจริงๆ ทรงแบบนี้เขาเน้นอยากจะให้คนลงส้นเท้าแล้วก็ไปจังหวะลงลงที่ส้นเท้าแล้วก็ค่อยกลิ้งเท้าแบบนี้แล้วก็ toe off ขึ้นไปที่หน้าเท้า เพราะนั้นคนที่ลงเท้าแบบกลางเท้าหรือหน้าเท้าก็อาจจะต้องปรับตัวนิดนึงนะครับ แต่ถ้าเกิดคนที่ลงส้นเท้าอยู่แล้วไม่มีปัญหา เราไม่คุยเรื่องการลงส้นเท้าว่าเป็นท่าวิ่งที่ถูกหรือผิดนะ เพราะว่าอันนี้ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลเลยครับ บางคนก็วิ่งส้นเท้ามาตลอด ลงส้นเท้ามาตลอดก็ไม่มีปัญหา ผมบอกไว้ว่ามันไม่จำเป็นว่าจะต้องวิ่งปรับท่าวิ่งกันทุกคน ถ้าวิ่งแบบไหนแล้วสบายก็วิ่งแบบนั้นไปเถอะครับนะครับ อย่าไปฝืนตัวเองมากนะ มีอะไรที่อยากรู้อีกบ้าง โอเค ผมลืม ลิ้นหนานุ่มแบบนี้นะครับ ลิ้นรองเท้าหนานุ่มแบบนี้นะครับ ความรู้สึกหลังจากที่ใส่คู่นี้ คู่นี้ผมลองไปแล้วประมาณสัก สามสิบ กิโลได้ครับนะครับ ลองไปสักระยะหนึ่งแล้ว สวมใส่ง่ายนะ คู่นี้สวมใส่ง่ายนะครับ toe box ก็ค่อนข้างกว้างทีเดียว ใส่เข้าไปแล้วก็สบาย ไม่ไม่คับแน่น ไม่รู้สึกอึดอัด พอเราสวมเท้าเข้าไปยังพอมีพื้นที่ให้เท้าได้ขยับบ้าง คู่นี้แปลกนะ ปกติผมจะใส่ สิบ ยู เอส นะครับ สิบ ยู เอส แต่คู่นี้ลองใส่ เก้าจุดห้า ยู เอส ดู ปรากฏใส่ได้ ใส่ได้แถมใส่สบายด้วยนะ เหมือนใส่ สิบ ยู เอส เลย แล้วก็วิ่งหน้าไม่ชนด้วย ถัดมาก็คือเอ่อการระบายอากาศนะครับ โอเคไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับ วิ่งแล้วก็ไม่รู้สึกอบร้อนในการในในจังหวะที่เราวิ่งวิ่งเสร็จแล้วก็ไม่รู้สึกอบร้อนนะครับ ก็ระบายอากาศได้ดี สมชื่อตัว upper ที่เขาใช้ mesh กับ knit มาผสมกันนะครับ ส่วน Guidesole อันเนี้ยชอบ วิ่ง smooth ขึ้นจริงๆ ตอนแรกๆก็ปรับตัวยากเหมือนกันครับ รู้สึกแปลกๆ รู้สึกแปลกๆ ทำไมมันแปลงๆอย่างนี้มันรู้สึกแบบไม่คุ้นนะฮะ แต่พอวิ่งไปสักพักหนึ่งรู้สึกเออ มันก็วิ่งสบายขึ้นนะ วิ่งสบายขึ้นอย่างที่เขาบอกจริงๆก็ลงเท้า แต่ผมจะไม่ลงส้น ผมจะลงประมาณกลางแล้วก็ผลักไปอย่างเงี้ยครับ ก็จะวิ่งสบายขึ้นจริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นตัว Guidesole ก็คือช่วยได้ ส่วน character ของโฟม ผมชอบ firm แน่นอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นคู่นี้ ไม่มีปัญหานะครับ ใส่ได้สบาย ถ้าเกิดคนที่เป็นคนที่ชอบรองเท้าแบบนุ่มเด้งอะครับ ก็อาจจะรู้สึก แข็งๆ แต่ถ้าเกิดคนที่ใส่สายแน่นกับ firm แบบผมมาตลอดก็จะรู้สึกสบายๆ คู่นี้ โอเค สเปคคู่นี้น้ำหนัก สองร้อยแปดสิบห้า กรัม ถือว่าเป็นรองเท้าสาย support นะครับ เพราะนั้นน้ำหนักก็จะอยู่ประมาณนี้แหละ ถ้าไปดูตัว Nimbus Kayano พวกนั้นก็จะน้ำหนักประมาณนี้เกือบเกือบจะแตะ สามร้อย ทุกคู่นะครับ เพราะนั้นเป็นเรื่องปกติ ต้องบอกว่าเป็นเรื่องปกติ เป็นรองเท้า support จะน้ำหนักประมาณนี้หมด ไม่ต้องซีเรียสกับน้ำหนักมัน เพราะเขาไม่ได้เน้นให้คุณมาทำความเร็ว คู่นี้คือเน้นให้วิ่งไปเรื่อยๆ ไหลๆ วิ่งกันยาวๆนะครับ ถัดมา stack ด้านหลังส้นเท้า ส้นเท้าจะสูง สามสิบหก ครับ และด้านหน้าจะสูงที่ สามสิบเอ็ด เพราะนั้นหักลบกันแล้วก็คือ drop อยู่ที่ ห้า มิล ถือว่าเป็นรองเท้าที่ drop ต่ำนะครับ นะฮะ ไม่ใช่เป็นรองเท้า drop สูง รองเท้า drop แบบตรงกลางก็จะต่ำแล้วนะฮะ จะลงมาต่ำแล้วนะครับ เพราะนั้นก็ถือว่าถ้าใส่คู่นี้อาจจะช่วยเสริมกล้ามเนื้อบริเวณข้อเท้าบริเวณน่องด้วยนะครับ สำหรับ ASICS GLIDERIDE ทู ห้าพันเก้าร้อย บาท เพื่อนๆคิดว่ายังไงกันบ้างครับ เพื่อนๆนะครับที่ใส่ ASICS GLIDERIDE ทู แล้วนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับคู่นี้ก็ช่วยคอมเมนต์บอกเราหน่อยนะครับ ส่วนใครที่มีคำถามอยากรู้ว่าคู่นี้มันดียังไง เราเป็นคนวิ่งประมาณนี้มันจะเหมาะกับเราหรือเปล่านะครับ คอมเมนต์ทิ้งเอาไว้ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะแวะเข้ามาตอบบ่อยๆนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ ผมปอจากวิ่งไหนกันปั่นไหนดี ลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ